สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการปลูกองุ่นนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ โดยการตัด นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปทรงในการเลี้ยง องุ่นนะครับที่ อยู่ ตรงหน้าบ้านของผมนะครับ เมื่อก่อนนั้นนะครับ ผมเลี้ยงเป็น อ่า แบบ ก้างปลานะครับผม บนค้างนะครับด้านบน ซึ่ง ตัวต้นนะครับก็เลี้ยงในปลอกบ่อ แบบนี้นะครับ อตอนระยะเวลานะครับที่เลี้ยงมาทั้งหมดนะครับ หนึ่งปีกว่าๆนะครับ ผลผลิตนะครับมันไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจาก ความสูงของกิ่งที่เลี้ยงนะครับ จนขึ้นค้างด้านบนนะครับ มันมันสูงนะครับ ตัวนี้ผมก็ทำการตัดออกเช่นกันนะครับ สักครู่นะครับ ยกตัวอย่างความสูงตัวนี้นะครับ ก็สูงเลยทีเดียวนะครับ ความสูงระยะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สารอาหารที่มันมีเพียงแค่ในปลอกนะครับ บวกกับ กิ่งแขนงต่างๆนะครับ ที่อยู่บนค้างนะครับ มันมีมากนะครับ ทำให้การใส่สารอาหารเพิ่มให้สารอาหารลงไปนะครับ มันไม่เพียงพอต่อการนำไปเลี้ยง ยอดด้านบนนะครับ แล้วก็ช่วงระยะเวลาการสะสมอาหารนะครับ มันสะสมในตาได้น้อยนะครับ เวลาพุนกิ่งออกมาแล้วนะครับ ผลผลิตก็เลยไม่ค่อยได้นะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ เวลามีดอกออกมานะครับ ก็ติดลูกน้อยนะครับ เนื่องจาก ตัวผล จากสารอาหารนี่แหละครับ มันไม่ค่อยมี นะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนรูปทรงใหม่นะครับ เป็นแบบตัว Y นะครับผม ค้างตัว Y ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้เหล็กนะครับออกเป็นรูปทรงตัว Y นะครับ รูปทรงนะครับ ด้านบนของค้างนะครับ ก็จะทำแบบโมเดิร์นนะครับ แบบเฉียงลงนะครับผม ก็ อาจจะช่วยให้น้ำนะครับ ที่น้ำฝนที่ตกลงมานะครับ มันไหล ออกมาได้รวดเร็วนะครับ ได้ดีขึ้นไม่สร้างน้ำหนักให้กับผ้ายางนะครับ แต่ตัวผ้ายางตัวนี้นะครับที่ ใช้ กันฝนนะครับกันน้ำก็ยัง ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมต้องรอผ้ายางที่สั่งมานะครับ มาใส่ นะครับ ตรงนี้นะครับผมทำแบบ ความกว้างนะครับสามเมตรกว่าๆนะครับ จากเสานี้นะครับถึงเสาโน้นนะครับสามเมตรกว่า ซึ่งตีนเสานะครับก็ ใช้เป็นการเทปูนนะครับผม ก็ตอกเสาก่อนนะครับ เสาเหล็กตัวนี้นะครับ ตอกลงไปให้ลึกก่อนนะครับ แล้วก็เท ขุดหลุมนะครับ เทปูน ล้อมตีนเสานะครับ จากนั้นค่อยออก เหล็กนะครับ เป็นรูปทรงตัว วาย นะครับ ฝั่งหนึ่งสั้น ฝั่งหนึ่งยาวนะครับ เพื่อ ให้มีการถ่ายเทน้ำนะครับ ได้สะดวกนะครับ เวลาฝนตกลงมา การเลี้ยงองุ่นนะครับจำเป็นต้องมีหลังคาเพื่อกันฝนกันน้ำนะครับ กันน้ำค้างอะไรพวกนี้นะครับ เนื่องจากว่า ฝนและน้ำค้างนะครับ มันจะทำให้ใบองุ่นนะครับ แล้วก็ยอดองุ่นนะครับ เป็นโรคได้ง่ายนะครับผม ซึ่ง จากที่เลี้ยงกลางแจ้งมานะครับ ตลอดระยะเวลาเป็นเกือบสองปีนะครับ แทบจะไม่ค่อยได้กินผลผลิตนะครับ เนื่องจาก องุ่นนะครับ จะเจอสภาพแบบนี้นะครับ ใบเป็นเชื้อรานะครับ ราสนิมนะครับ แล้วก็ บาง กิ่งนะครับ ก็จะมีแบบ เป็นโรคนะครับ ตัวกิ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดสีดำๆนะครับ เป็นแหว่งเป็นเว้านะครับไป ซึ่ง จะทำให้มันมีปัญหาในเรื่องการสะสมอาหารนะครับ การเลี้ยงยอดอะไรพวกนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นปัญหาในการทำผลผลิตต่อไป ก็เลยจำเป็นต้อง ทำหลังคาโรงเรือนนะครับ แต่ว่าการมีหลังคาโรงเรือนแบบนี้นะครับ บางครั้งก็เจอละอองฝนนะครับ บ้างนะครับ เวลาฝนตกลมแรงๆนะครับ ผมก็จะเจอละอองฝนบ้างเช้าๆนะครับ ทุกครั้งที่ฝนตกนะครับ ก็ให้เรานำน้ำสะอาดนะครับ น้ำประปาหรือน้ำบ่อของเรานะครับ มาฉีดล้างใบ ด้วยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่จะช่วยลดเรื่อง โรคนะครับ ที่เกิดจากน้ำฝนนะครับ เป็นเชื้อรานะครับผม อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ เลี้ยง ในปลอกบ่อนะครับ แบบของผมนะครับ ซึ่ง เมื่อเราเลี้ยงได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ สัก ห้าหก เดือนนะครับ ดินที่เรานำมา ใส่ปลอกบ่อเอาไว้นะครับ มันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ซึ่งจะเป็นปัญหานะครับ จะสังเกตได้ง่ายเลยนะครับ ว่ายอดองุ่นของเรานะครับ มันจะเริ่มไม่แตกออกมาอย่าง ที่ดีเหมือนเคยแล้วนะครับ มันก็จะ เริ่ม อ่า ประมาณว่าแตกออกมาได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่แตกอีกแล้วนะครับ ผมแก้ปัญหาได้โดยนำดินหมักนะครับ กับใบไม้นะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ผมหมักทิ้งไว้เป็นระยะเวลาสัก สองเดือนนะครับ แล้วก็นำมาใส่ หรือเพื่อนๆนะครับ จะใช้เป็นดิน อ่าดินถุงก็ได้นะครับ เป็นดินก้ามปูอะไรพวกนี้ ตัวนี้ผมก็ ใช้เหมือนกันนะครับ เป็นดินก้ามปู ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะใช้เป็นส่วนที่หมักเองนะครับ ก็เอา เศษใบไม้นะครับ อย่างเช่นใบหูกระจงนะครับที่ผมมีอยู่ ในพื้นที่บ้านนะครับมาหมัก กับดินนะครับแล้วก็ ปุ๋ยนะครับ มูลไก่ ของผมเองนะครับก็หมักผสมผสมทิ้งไว้นะครับสองเดือนแล้วก็ค่อยเอามาใส่ ตั้งแต่เริ่มนะครับใส่ดินเข้าไปใหม่นะครับเป็นดิน ทั้งสองอย่างนะครับดินที่ผมหมักเองแล้วก็เป็นดินถุงก้ามปูนะครับ สังเกตนะครับว่าใบของเขายอดอ่อนของเขานะครับแตกออกมาดีขึ้นนะครับ ก็ใส่ มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เริ่มจากยอดนี้เลยนะครับ ยอดบริเวณนี้นะครับที่ผมตัดยอดออกไปนะครับก็แตกออกมาใหม่ได้ดีขึ้นนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับเนี่ยนะครับก็ตัดยอดใหม่นะครับ ผมจะนับข้อนะครับเมื่อ เลี้ยงแขนงนะครับก็จะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอเจ็ดปั๊บก็จะตัดยอดนะครับ อ่าทุกกิ่งแขนงนะครับผมก็จะทำแบบนี้เจ็ดข้อ ตัดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาแตกออกใหม่แล้วก็นับเจ็ดข้อแล้วก็ตัดนะครับส่วนกิ่งอาร์มนะครับก็จะนับหก หกข้อตานะครับกิ่งอาร์ม อาร์มคือกิ่งหลักด้านล่างนะครับตัวนี้ นะครับจะเรียกว่ากิ่งอาร์ม ผมก็จะนับหกข้อตานะครับแล้วก็ตัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับนี่นะครับสังเกต พอเราตัดมันก็จะเป็นขยักแบบนี้นะครับ แล้วก็รอให้เขาแตกออกมาใหม่นะครับเราก็จะนับเหมือนเดิมนะครับหกนะครับ การเลี้ยงในปอกบ่อนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้อาร์มมันยาวนะครับก็ ของผมนะครับทดลองใช้เพียงแค่ฝั่งละสิบสองข้อตานะครับผม ข้อลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเรียกว่าหนึ่งข้อนะครับ ใช้เพียงฝั่งละสิบสองข้อตาก็พอนะครับ อ่าเริ่มแรกนะครับฝั่งนี้นะครับผมก็กะจะเลี้ยงให้ได้สักสิบสองข้อตาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมันชะงักนะครับเนื่องจากฝั่งนี้ ไม่มี ช่องการน้ำฝนนะครับ ทำให้ยอดนะครับมันเสียตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องตัดแต่งใหม่นะครับผมตัดออกใหม่รอให้ตรงนี้นะครับก็แตกแขนงออกมาใหม่ นะครับแล้วค่อยเริ่มเลี้ยงไปนะครับ ก่อนจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ ใส่น้ำนะครับให้น้ำและให้ปุ๋ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวนี้ก่อนนะครับช่วงขณะการเลี้ยง กิ่งแขนงตัวนี้นะครับผม ระยะเวลาในการเลี้ยงกิ่งแขนงพวกนี้นะครับก็ให้เราหมั่นนะครับ ปลด พวก แขนงที่มันจะแตกออก ตามข้อตาตัวนี้นะครับให้เราปลดออกไปนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปลดได้ก็ให้เราปลดทิ้งไปนะครับ จริงๆถ้าเกิด รอให้เขายาวสักหน่อยแล้วค่อยปลดก็ได้นะครับผม นะครับ ปลดทิ้งไปเพื่อไม่ให้เขาแย่งสารอาหารนะครับมาเจริญเติบโตนะครับเราต้องการเพียงแค่ข้อแขนงนี้นะครับ แบบนี้เท่านั้นนะครับผม ซึ่ง การเลี้ยงแบบนี้นะครับ เราจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ แขนงนะครับ จากกิ่งอาร์มนะครับ กิ่งอาร์มกิ่งหลักนะครับ ก็ ก็จะเป็นตามตาแบบนี้นะครับ มันจะ ตัวกิ่งแขนงนะครับ มันจะเอ็น มาให้เราเห็นนะครับ ได้ชัดเจนนะครับ ว่าฝั่งนี้เอ็นมาฝั่งนี้นะครับ กิ่งนี้เอ็นไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ให้เราไว้แบบนี้เลยนะครับ คู่นะครับ แล้วก็จับมาแยกนะครับ แต่ละฝั่งนะครับผม แยกฝั่งกันไปนะครับ เพื่อเลี้ยง ทำผลผลิตนะครับ ส่วนความ ห่างของลวดนะครับ ที่เราใช้ขึงนะครับ เพื่อเอาไว้รับกิ่งแขนงตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ระยะห่าง ก็ให้เรา วัดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็มาถึงช่วงการ ดูแลแล้วกันนะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ เทคนิคการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ช่วงเลี้ยงกิ่งแขนงตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้น้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับ ชุ่มๆนะครับ หรือวันละ สองเวลาก็ได้นะครับ เช้าเย็นนะครับ แล้วก็งดหนึ่งวันแบบนี้นะครับ วันต่อไปค่อยให้ใหม่เช้าเย็นนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับผม สลับกันไป ส่วนเรื่องปุ๋ยนะครับ ก็ให้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ กับปุ๋ยคอกไปก่อนนะครับผม หรือใครมีปุ๋ยหมักก็ใส่ปุ๋ยหมักนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ก็ให้เราใส่สิบวันครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ ก็ กะระยะเวลาดูได้เลยนะครับ เพราะว่าปุ๋ยพวกนี้นะครับ เขาละลาย สารอาหารเร็วนะครับ อย่างปุ๋ยคอกนี้นะครับ เราลดน้ำสารอาหารที่อยู่ในตัวปุ๋ยจริงๆแล้วนะครับ มันก็ละลายออกไปเร็วนะครับ มันก็จะเหลือแต่กากนะครับผม เราก็ให้สัก อาทิตย์หรือสิบวันเหมือนกันก็ได้นะครับหนึ่งครั้งนะครับผม ประมาณนี้ ที่สำคัญนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ นำองุ่นนะครับ มาเลี้ยงในปลอกบ่อนะครับ แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลี้ยงกิ่งนะครับ แบบเตี้ยจะดีกว่านะครับ การทำกิ่งแบบเตี้ยเป็นค้างตัววายลักษณะประมาณนี้นะครับ ความสูงของกิ่งก็ให้อยู่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ กะแล้วก็อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เซน นะครับ ความสูงนะครับ ประมาณนี้ ก็พอนะครับ ไม่ต้อง เลี้ยงขึ้นค้างให้สูงนะครับ เพราะว่า สารอาหารนะครับที่จะนำไปเลี้ยงยอด ด้านบนนะครับ มันจะน้อยนะครับ ซึ่ง ผมที่ผมทราบนะครับ ก็ทำการยกปลอกบ่อตัวนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่ารากทั้งหมดนะครับ มันจะอยู่บริเวณปลอกบ่อตัวนี้ เกือบหมดเลยนะครับ ที่ลงพื้นดินด้านล่างตัวเนี้ยเนี่ยสังเกตว่ามันเป็นรอยยกนะครับ พื้นดินด้านล่างไม่ค่อยมีรากขององุ่นนะครับ ไม่ค่อยมีเลย รากจะมาอยู่ ขอบขอบ ปลอกเกือบทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เลย สันนิษฐานแล้วก็นำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ เลี้ยงความสูงของกิ่งไม่ต้องมากนะครับผม สักห้าสิบเซนหกสิบเซนก็พอนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ สังเกตนะครับ ผมก็จะเอากิ่งหลักนะครับ ที่ผม เลี้ยงขึ้นด้านบนนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับ ตัดไม่ไม่ยาวนะครับ ปกตินะครับ ถ้าตัดแต่งใหม่นะครับ ผมก็จะตัดอยู่ประมาณนี้ ครับตัวนี้ผมปล่อยเพิ่มขึ้นไปอีกเท่านึงแล้วก็โน้ม ทำการโน้มเลยนะครับผม ใช้ตัวเนี้ย อ่าเป็นเป็นอาร์มไปด้วยเลยนะครับผม เช่นกันนะครับฝั่งนี้ นะครับ ก็ ก็จะมีกิ่งแขนงนะครับ อยู่หน่อยหนึ่งอยู่หนึ่งกิ่งแล้วนะครับ ก็จับมาเป็น ตัวอาร์มเลยนะครับ เป็นแขน นะครับ จากนั้นก็นำ ตัว เร่งตาดอกนะครับผมเร่งตาดอกตาใบนะครับ มาฉีดพ่น ฉีดพ่นตาลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้เขาแตกแขนงออกมานะครับ ถ้าเราไม่สะสมอาหารนะครับ ไม่ได้สะสมอาหาร ให้เขานะครับ เขาก็จะแตกเป็นยอดปกติเลยนะครับ เวลาพ่น ตัว เร่งการแตก ดอกนะครับผม เขาจะแตกเป็นยอดอ่อนปกตินะครับผม ใช้สารตัวนี้นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ ในการทำให้ กิ่งแขนงนะครับ มันมันแตกออกมารวดเร็วขึ้นนะครับผม โดยปกตินะครับของผู้ที่เลี้ยงองุ่นโดยทั่วไปนะครับ ก็จะใช้เป็นสารดอแม็กนะครับผม สารดอแม็ก ก็จะมีราคาสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในการเร่งตาดอก ตาใบนะครับ ให้แตกออกมาได้ดีนะครับ ได้ดีกว่าสารตัวอื่นๆนะครับผม จากที่ได้ทดลองมานะครับผม การเลี้ยงกิ่งแขนงนะครับ เพื่อทำผลผลิตนะครับ ที่บอกไป ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าของผมนะครับใช้เป็นเจ็ดข้อนะครับ แล้วก็เด็ดยอดนะครับ จากนั้นก็รอให้ ยอดด้านบนนะครับ แตกออกใหม่ๆนะครับผมแล้วก็นับอีกเจ็ดข้อนะครับ จากนั้นค่อยเด็ดยอด ต่อๆไป ทำสลับไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อ การเด็ดยอดตัวนี้เพื่อให้สารอาหารนะครับไปเลี้ยงยอดที่มันไม่สมบูรณ์นะครับ ที่มันเล็กกว่า ยอดพวกนี้นะครับผม ให้มันกระตุ้นออกแตก ออกมาให้ ได้แขนงนะครับ ที่สมบูรณ์ไล่เลี่ยกันนะครับผม การเด็ดยอดก็เพื่อตรงนี้นะครับ อย่างอาทิเช่นนะครับ ถ้า มีกิ่งใดกิ่งหนึ่งอย่างตัวนี้นะครับ เขายังไม่แตกแขนงแบบนี้นะครับ ยังไม่แตกตานะครับ ก็ให้เราทำการตัดยอดพวกนี้นะครับ นับ นับข้อแล้วก็ตัดนะครับ ทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับ สารอาหารนะครับที่เลี้ยงยอดพวกนี้นะครับ มันก็ จะลดลงนะครับ สารอาหารทั้งหมดนะครับ ก็จะมาเลี้ยงพวกยอดเล็กๆพวกนี้นะครับ ให้แตกตาออกขึ้นไปใหม่ได้นะครับ ก็ วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ช่วยนะครับ ให้เรามีกิ่งแขนงนะครับ แตกออกมานะครับ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เป็นการบังคับนะครับผม ช่วงระยะเวลาการเลี้ยงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จน จะถึงนะครับ ระยะ ของกิ่งนะครับ กิ่งแขนงนะครับ เริ่ม ใกล้จะเข้าสีนะครับ เข้าสีแก่เป็นกิ่งที่แก่สักนิดนึงแล้วนะครับ อพอเริ่มเข้าสีประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สีประมาณนี้นะครับ สีเปลือกแก่ๆหน่อยนะครับผม สำหรับกิ่งแขนงนะครับ เริ่มเข้าสีเปลือกแก่ๆนิดนึงจะเข้าสักประมาณ สองถึงสาม ข้อก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นก็ให้ เพื่อนๆนะครับ เริ่มให้ปุ๋ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ได้เลยนะครับผม ให้ไปสัก ระยะหนึ่งนะครับ สะสมนะครับ จากนั้นก็ เปลี่ยน นะครับ ให้ไปสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ พอครบ สามถึงสี่ ครั้งแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับผม มาเปลี่ยนเป็นให้ปุ๋ย แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นการเร่งสะสมอาหารด่วนนะครับผม พอเลี้ยงกิ่งนะครับ กิ่งแขนงนะครับ เริ่มเป็นสีแก่นะครับ เกือบเกือบเต็มกิ่งแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ ให้เราสังเกตที่ตานะครับ ตาประมาณนี้นะครับ ตานี่นะครับ ตาดอกตาใบนะครับ ว่าเขามี ตาที่เป่ง แบบนี้นะครับ ตาที่เป่งที่นูนนะครับ หรือยังนะครับ ถ้าประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราเริ่มงดน้ำได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการสะสมสารอาหารนะครับ โดยการให้แปดปุ๋ย ต้องขออภัยโดยการให้ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ ก็ให้เราทำการ งดน้ำได้เลยนะครับ การสะสมอาหารนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ต้องทำให้ได้สองเดือนนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนับวันเวลาไปนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสนะครับ เวลาเราพุ้นกิ่งแล้วนะครับ ก็จะได้ ผลผลิตนะครับ ได้ช่อดอกนะครับ ออกมาชัวร์ๆนะครับผม วันนี้ก็ มาทำคลิปองุ่นนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับฟังนำไปปรับใช้กันนะครับ ในเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ